พระเขาพยายามหาทางกีดทางกันทางกันทางแกล้งทุกอย่างเป็นตัวต้นเหตุก่อเหตุเดือดร้อนอยู่ตรงนั้น แล้วท่านก็ขมวดสรุปไว้บอกว่าไม่มีใครรู้แสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลนิพพานถอดกายมีเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ ไม่รู้เรื่องทีเดียว ในเรื่องนี้ว่าพญามารเขาคอยบีบคั้นอยู่ ให้เกิดแก่เจ็บตายที่เดือดร้อนยับเยินเช่นนี้เพราะพญามารเขาส่งฤทธิ์ส่งเดชส่งอำนาจส่งวิชาที่ศักดิ์สิทธิ์มาบังคับบัญชา บังคับให้เป็นไป เพราะฉะนั้นงานที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านทำเนี่ยต้องบอกว่า เหมือนท่านรับภาระของสรรพสัตว์ทั้งปวงอยู่เลยนะถ้าเราเองทำงานทั่วไปเออเราทำเสร็จปั๊บเนี่ยเราเหนื่อยก็คนอื่นช่วยทำต่อแต่ของท่านเนี่ยเหมือนต้องรับทุกอย่างในตัวเอง ท่านคือผู้นำเป็นที่พึ่งของลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ชาวโลกสรรพสัตว์ทั้งปวงเนี่ยจึงต้องแบกรับทุกอย่างไว้ เพราะภาระของท่านนี่หนักหน่วง มากแต่ท่านไม่เคยท้อเลย ทำจนตลอดชีวิตเพราะรู้ว่าถ้าเกิดทำวิชาชนะเข้าไปได้แล้วเราก็ถึงจุดนั้นเนี่ยมนุษย์ทั้งหลายเลิกแก่เลิกเจ็บเลิกตายเจ็บไข้ได้ป่วยทุกอย่างหายหมดเนี่ย แล้วก็มีชีวิตที่เป็นความสุขเนี่ยตลอดกาลนานกิเลสหมดไปจากใจของมนุษย์ทั้งหลายโดยสิ้นเชิงเนี่ยนั่นเป็นอย่างนั้นเพราะไปแก้ที่ต้นเหตุไม่ใช่แก้ปลายเหตุ ไปแก้ที่ต้นแหล่งที่ส่ง กิเลสส่งสายสีดำที่ไม่ดีไม่ดีมาทีเดียวนั่นคือพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา ท่านทุ่มทำทั้งชีวิตจนถึงอายุได้เจ็ดสิบห้า ก็มรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ก่อนมรณภาพท่านก็สั่งงานกับลูกศิษย์ลูกหา ที่ทำวิชาได้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะคุณยายจางเราว่าให้ปักหลักอยู่ที่วัดปากน้ำอย่าไปไหน เพราะจะมีผู้ที่มาสืบทอดวิชา คุณยายท่านก็รับคำหลวงปู่แล้วก็ปักหลักที่ปากน้ำรอ จนกระทั่งพบกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยของเรา อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยนะ ต้องบอกว่ายากจะคาดจะประมาณได้มีอุปถากหลวงปู่อยู่ท่านหนึ่งชื่อลุงเปล่ง ลุงเปล่งนี่แปลก คือก็มีความศรัทธาหลวงปู่นะตามอุปถากดูแลเป็นสิบสิบปีทีเดียว แต่ว่าเฉยๆคือศรัทธาในแง่ที่หลวงปู่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ไม่ค่อยได้ศรัทธาเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่นะกับเฉยๆเออแปลกดีเหมือนกัน คนใกล้ตัวที่สุดไม่อยู่คราหลวงปู่ท่านได้รับเออสมณศักดิ์ลุงเป่งก็ดีใจว่าพระอาจารย์ที่เรียนเคารพนับถือเนี่ยได้สมณศักดิ์ก็ไปทำผ้ากราบมา ปึ้งหนึ่ง มาถวายหลวงปู่จะให้หลวงปู่เสกหลวงปู่มารับมาถึงปั๊บปรากฏว่าท่านก็ ทุบทีอ้าว บอกเสร็จแล้ว ลุงเป่งบอกอะไรยังไม่ได้สวดอะไรเลยไม่ได้สวดไม่ได้เป่าอะไรต่างๆทุบทีเดียวปึ้งทั้งกองเลยบอกเสร็จแล้วเนี่ยหลวงปู่เสร็จแล้ว ลุงเป่งก็ไปถึงไม่ค่อยศรัทธาไม่เชื่อไปถึงก็แจกเขาหมดไม่เหลือเลย พอคนได้รับแจกไปไปถูกแทงไม่เข้าถูกยิงไม่เข้าลุงเป่งเน่งหน้าเลิศกลับมาบอกว่าหลวงปู่ช่วยทำให้อีกทีหลวงปู่ไม่ได้นะ นั่นเป็นอย่างนั้นตัวเองจะคนทำเลยไม่มีสักผืนเลยเนี่ยแต่คนได้รับไปโอ้โหเรียกว่าของรักของหวงเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นล้านยังหาไม่ได้เนี่ยผ้ากาบแต่ละผืนเนี่ยนะลุงเป่งรำพึงว่าหลวงปู่เนี่ย ศักดิ์สิทธิ์เกินไปไม่ได้เน้นในแง่ทำรูปแบบให้ดูขึงขังดู อลังการยังไงเนี่ยทำง่ายๆสบายๆคนที่ไม่รู้เลยนึกว่าไม่มีอะไร แต่ความจริงหารู้ว่าทุกวาจาของท่านเนี่ยเป็นประดุจวาจาสิทธิ์ทีเดียวเพราะหลวงปู่ท่านเองเข้ากลางธรรมกาย นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนผ่านอยู่กลางธรรมกายตลอดเวลา เห็นสิ่งท่านพูดและท่านทำจึงมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวทั้งหมดเวลาที่วัดปากน้ำมีงานนะเช่นวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชามีการเวียนเทียนกันเนี่ย หลวงปู่ท่านก็จะสอน ให้ผู้ที่มาเวียนเทียนทุกคนเอาใจตรึกไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วก็ระหว่างเดินเวียนเทียนก็ไม่พูดไม่คุยกันเนี่ยตั้งใจตรึกใจที่ฐานที่เจ็ดแล้วก็นึกภาวนาสัมมาละหังสัมมาสังสัมมาละหังไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วบอกว่าท่านจะอาราธนาธรรมกายของพระพุทธเจ้าเนี่ย ให้มา เป็นหลักเป็นประธาน ซึ่งผู้ที่ทำตามอย่างหลวงปู่ก็จะเห็นกันเยอะแยะมากมายว่าเห็นองค์พระธรรมกายลอยอยู่กลางอากาศโอ้โหมากมายนับไม่ถ้วนเลยเนี่ย เหนือโบสถ์เหนือท้องฟ้าวัดปากน้ำเป็นที่เล่าลือกล่าวขานกันเห็นกันจนเป็นปกติเลย แม้แต่พระเดชพระคุณพระธรรมกิติวงศ์นะอุปัชฌาย์ของธรรมทายาททุกท่านเนี่ยซึ่ง ปัจจุบันก็เป็นเจ้าวาดวัดราชโอรสารามเป็นราชบัณฑิตด้วย ท่านก็เล่าว่าท่านเคยมาอยู่วัดปากน้ำตั้งแต่เป็นสามเณรนะ ร่ำเรียนเขียนอ่านจนจบประโยคเก้าเนี่ยระหว่างเป็นสามเณร เวียนเทียนท่านเองก็เคยเห็นกับตาของท่าน มีองค์พระธรรมกายลอยอยู่บนฟ้าเนี่ย เหนือโบสถ์วัดปากน้ำเนี่ยเยอะแยะมากมายไปหมดนี่เป็นอย่างนี้ ของที่วัดพระธรรมกายของเรา เมื่อตอน วันครูธรรมกาย วันเพ็ญเดือนสิบเนี่ย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เราก็มาทำพิธีตอนฉลองเจดีย์กันเนี่ยนะ งานก่อสร้างค่อยๆคืบหน้าคืบหน้าคืบหน้าไป ญาติโยมมาร่วมงานวันนั้นประมาณ สองหมื่น คน ตกเย็นประมาณสักห้าโมงเศษเนี่ย มองไปที่พระอาทิตย์ ปกติพระอาทิตย์เนี่ยมันจะแสบตามากจะเป็นตอนไหนก็แล้วแต่ โอ้โหสี่โมงห้าโมงก็ยังแสบจ้าแสบตาดูไม่ได้หรอกแต่วันนั้นพระอาทิตย์เนี่ยมองได้ ใสเป็นแก้วเลย เป็นตะวันแก้วเลยเนี่ยมองด้วยตาเปล่าได้แล้วมองไปตรงกลางพระอาทิตย์เห็นพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านนั่งสมาธิอยู่กลางดวงพระอาทิตย์เนี่ยพระอาทิตย์เหมือนทะลุไปเลยมองนี้ดูว่าเป็นยังไงจากเหตุการณ์จริงเลยเนี่ย
พิธีอธิษฐานจิตรวมพลังปิดองค์พระแกนกลาง สิ่งอัศจรรย์ย่อมเกิดขึ้นกับคนอัศจรรย์ เราคงจำกันได้ถึงอานุภาพอันไม่มีอะไรมาบดบังแห่งบุญญาภินิหารของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ยอดมหาปูชนียาจารย์ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ในวันอัศจรรย์ตะวันแก้วที่ปรากฏสะเทือนแผ่นฟ้าสะเทือนแผ่นดิน ให้สายตาผู้มีบุญนับหมื่นคู่ได้เห็นเป็นประจักษ์พยาน ในพิธีอธิษฐานจิตชิตังเมปิดองค์พระแกนกลางได้สำเร็จณบริเวณลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์ เราเริ่มต้นรวมใจเพื่อเป้าหมายปิดองค์พระแกนกลางกันในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วันที่คลื่นมหาชนเรือนหมื่นมาหลอมรวมใจกันที่ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์เพื่ออธิษฐานจิตทุ่มสุดฤทธิ์ปิดแกนกลาง พลังใจที่เกิดขึ้นในวันนั้นทำให้ทุกคนต่างปวารณาที่จะทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตรอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จากนั้นเพียงสัปดาห์เท่านั้นก็สามารถปิดองค์พระแกนกลางได้อย่างสำเร็จเป็นอัศจรรย์ในวันอาทิตย์ที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นวันประกาศชัยชนะของการทุ่มชีวีสร้างบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เหล่าสาธุชน
ผู้พิชิต เป็นแกนกลาง ชิตังเม กับรัวนะครับรัว
ธงรูปหลวงปู่วัดปากน้ำทองคำบนพื้นสีน้ำเงินสดใส ในมือของเหล่าสาธุชน โบกสะบัดไปทั่วทั้งลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์ พลันปรากฏสิ่งอัศจรรย์ขึ้นบนท้องฟ้า วันนั้นเหมือนดวงตะวันถูกดูดกลืนหายไป แล้วมีดวงแก้วใสๆปรากฏเกิดขึ้นตรงกลางดวงอาทิตย์ ซึ่งปกติเราไม่สามารถมองดูดวงอาทิตย์ได้ด้วยตาเปล่า แต่วันนั้นเรากลับมองดูได้อย่างสบายตา ดวงใสๆตรงกลางนั้นมีลักษณะใสเกินใส เกิดวงแหวนรอบนอกตามขอบของดวงตะวันแก้วหมุนวนไปทางขวา เปล่งรัศมีหลากสีสันงามจับตา บางคนเห็นเป็นสีเขียว สีฟ้า สีชมพูแตกต่างกันไป แสงรัศมีโดยรอบกระพริบอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวย่อ เดี๋ยวขยายอย่างน่าอัศจรรย์ จนสุดท้าย ตะวันแก้วได้เปลี่ยนเป็นสีทองทาบทาไปบนท้องฟ้า อยู่ภายในกลางกายของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ สีทองคำเหลืองอร่าม เรียกเสียงฮือฮาของคนนับหมื่นดังก้องไปทั่วบริเวณ ประหนึ่งว่าพบมนุษย์และเทวาโกลาหล ต่างชี้ชวนให้มองดูอย่างตื่นตะลึง ขนลุกชูชัน หลายคนถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความปีติที่สุดในชีวิต
ประกายมองดูคลายตะวัน
ที่สุดแห่งชีวิตเลยครับ มันเป็นอะไรที่แบบ สวรรค์มีจริง มองแค่นี้ก็รู้แล้วสวรรค์มีจริง ถ้าทุกคนแบบร่วมใจกันทำความดีแบบโลกจะได้เย็นเย็น จะได้อยู่สบายสบายนะฮะ เนี่ยพวกเราพร้อมใจกันถึงได้เกิดมหัศจรรย์อย่างนี้ให้ดู สิ่งข้างหน้าเราคือเจดีย์ธรรมกายนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์มหัศจรรย์อย่างที่หลวงพ่อท่านบอกไว้เป็นของมหัศจรรย์
อัศจรรย์ ตะวันหมุนได้ เปล่งแสงเชิดฉายพร่างพรายสีฟ้า เป็นสีชมพู สีทองทาบทา อยู่กลางกายา หลวงพ่อ วัดปากน้ำ
ภาพอัศจรรย์ตะวันแก้ว ภายในกลางพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ที่มาปรากฏให้เห็นด้วยตาเนื้อ ดุจจะบอกกล่าวว่า สิ่งที่ลูกหลานทุกคนทุ่มเทชีวิตจิตใจทำกันอยู่นี้ เป็นสิ่งที่ถูกต้องและถูกทางแล้ว ทั้งอยู่ภายใต้การดูแลและรับรู้รับทราบของท่านอยู่ตลอดเวลา ทำให้ความลังเลสงสัยที่เคยมีในใจมาลายหายไปสิ้น มีแต่ความศรัทธาเปี่ยมล้นเข้ามาแทนที่ เสียงขานรับชัยชนะในวันนั้น ประกาศยืนยันให้ชาวโลกเชื่อมั่นว่า บุญบาปมีจริง นรกสวรรค์มีจริง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คือความจริงแท้ของสัจธรรมที่ไม่มีวันสูญสลายไปตามกาลเวลา
นี่คืออานุภาพของวิชาธรรมกาย ถ้าคนเดียวเห็น เห็นวับวับแวบแวบเนี่ยอาจจะว่าตาฝาด แต่นี่สองหมื่นคนนะ กลางวันแสกๆ แล้วก็เห็นแบบจะจะ ครึ่งชั่วโมงเนี่ย อันนี้เนี่ยไม่ใช่ตาฝาดแล้ว บางคนบอกใช้แสงเลเซอร์ยิง ใครลองไปยิงแสงเลเซอร์ให้ดูหน่อยก็แล้วกัน มีใครทำได้เนี่ย มีคนกล่าวสารพัดแต่สุดท้ายมันมันคือความจริง นี่คือปาฏิหาริย์ที่ไม่เห็นจะจะต่อหน้าเลย เพราะว่าคนที่มารวมกันคนที่อยู่ในบุญเต็มที่ เมื่ออยู่ในบุญเต็มที่เนี่ย พลังบุญทุกคนรวมกันเหนี่ยวนำเข้าปั๊บเนี่ย องค์พระธรรมกาย พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็ปรากฏให้เห็นอย่างเป็นอัศจรรย์อย่างนี้นี่แหละ ที่วัดพระธรรมกายของเราปัจจุบันเนี่ย เวลามีงานสำคัญสำคัญแต่ละครั้งเนี่ยนะ